สวัสดีครับ พบกับน้องสนนะครับ แล้วก็บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับ วันนี้เป็นวันดีๆนะครับ เช่นเคยเรามีรถยนต์เข้ามาใหม่ ราคาดี ค่างวดไม่แพงมาแนะนำลูกค้าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้แนะนำเป็นเจ้าเก๋งนะครับคันนี้เลยนะครับ เป็นเจ้า NISSAN MARCH นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาอ่าค่างวดเท่ากับมอไซค์เลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับอ่ะคันนี้นะครับภายนอกนะครับสีดำทั้งคันสวยนะครับอ่าไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยอ่าแล้วก็กระจังหน้าเดิมจากโรงงานคันนี้มีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับคันนี้จะเป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับอ่าเป็นทะเบียนเดิมนะครับแล้วเราจะโอนเป็นอุบลให้นะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็สวยเดิมนะครับ รถไม่เคยมีชนไม่มีน้ำท่วมนะครับคันนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับอ่าล้อสวยๆนะครับ คันนี้เราติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายก็ไฟท้ายเดิมนะครับ คันนี้จะเป็น ห้า ประตูนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดอ่าประตูด้านท้ายนี่ ด้านท้ายนะครับก็มีขนาดกว้างขวางกระทัดรัดนะครับ สามารถใส่ของได้อเนกประสงค์นะครับอ่า นี่ ตรงนี้นะครับกว้างเลยทีเดียวนะครับ โดยรวมถือว่าน่าใช้งานมาก เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารกันนะครับมา เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู อ่าคันนี้สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ รถยังใหม่มาก รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ รถใหม่ไมล์น้อยนะครับอ่าพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะครับสามก้านนะครับ กระจกจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ คอนโซลนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับ นุ่มนะครับอ่าแล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน มัลติมีเดียนะครับ สามารถฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ฟัง เอ็ม พี สาม ได้นะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ ปรับได้ถึง สี่ ระดับรอบทิศทางเลยทีเดียวนะครับ เป็นแบบปรับ manual นะ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่าใช้งานง่ายนะครับ ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ปุ่มเพิ่มเติมก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับอ่าสามารถชาร์จมือถือผ่านตรงนี้ได้เลย แล้วก็ เราซื้อสายเพิ่มตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อฟังเพลงผ่านมือถือได้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่เอกสารต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ ขยับมาที่เบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นุ่มนะครับ เบาะตรงนี้จะสามารถถอดซักได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่ เก็บฝุ่นนะครับทำความสะอาดง่ายเลยทีเดียว ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับ รถสภาพยังใหม่มากนะครับ รถปีใหม่เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องเครื่องเพิ่มเติมนะครับอ่ะเรามาชมรายละเอียดภายในห้องเครื่องของเจ้านิสสันมาร์ชคันนี้กันเลยพร้อมกันนะครับ มาห้องเครื่องนะครับ โดยรวมนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ รถเครื่องยนต์ใหม่มากนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ไม่มีขยับนะอ่าน็อตไม่มีขยับรถไม่มีแต่งเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมทั้งหมดเลยนะครับ ระบบคานเป็นคานเดิมนะครับ แผ่นเพจมอกยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ กระโปรงนะครับเป็นกระโปรงเดิมน็อตตรงนี้ไม่มีขยับไม่เคยไขนะครับนะคันนี้จะเป็นเครื่องอีโก้คาร์เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ ให้ประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดน้ำมันนะครับน่าใช้งานมากนะครับสำหรับเจ้า นิสสันมาร์ชคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับค่างวด สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า บริษัท SOMYONG CARCENTER หรือทักเข้ามาทางเพจของ Facebook ของเราได้เลยนะครับอ่าน้องสวยแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คันหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ